ชีวิตคืนชีพอีกแล้ว ชีวิตคืนชีพอีกครั้งหนึ่งมาดิของงามงามงามดิเต็มฐานนี่ท่านผู้ชม
แค่นี้เองที่ผมไปแจ้งตำรวจอ่ะผมแค่ร้องเพลงว่าอะแฮะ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 เข้ามาสิอะแฮะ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 เข้ามาสิ
ก็ทุกคนด้วยครับวันนี้เราพบกับป๋าหมอปหมายเช่นเคยเรามาเจอกันที่แฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กข่าวถ้ำหมาข่าวถ้ำนะไปเลสโก้เรามากะ ทุนละสามหมื่นเจ็ดพันกิโลนะกะเศษนิดหน่อยไป วัดเลยเราใส่วัดอยู่แล้วไปที่สามร้อยยี่กิโลกันเลยมา สี่ร้อยกิโลเป็นไงมา สี่ร้อยกิโลเป็นไงเดี๋ยวรู้เลยท่านผู้ชมเรารู้เลยท่านผู้ชม รู้เลยเดี๋ยวรู้เลยไปที่สี่ร้อยกิโลก่อนชิวๆชิวๆชิวชิวฟรีสไตล์ไปดิอ่ามาดิ พันกะโหลกก็เป็นไงสองพันกะโหลกก็เป็นไงเออ เฮ้ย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 สองพันกะโหลกสองรอบเป็นไงเออเฮ้อ สองรอบคืนนะสองสองอุ้ย นิดเดียวเองนะผู้ชม ผมคิดว่าจะเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผาเมื่อกี้ที่ไหนได้ คุมกำเนิดเราก่อน ไปสองพันกะโหลกเช็คระบบ เฮ้ยท่านผู้ชม หรือว่าหรือหรือโอ้โห ถ้าไม่มีหลุนมีหลุนแล้วก็จากไปอ่ะท่านผู้ชมดูดิ ไปพันกะโหลกก่อนพันกะโหลกเทสระบบ งามๆหน่อยงามๆหน่อยเว้ยงามๆหน่อยเว้ยไปสองพันกะโหลกงามๆหน่อยอย่าเสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อเอ้ยอย่าให้เสียชื่อเอ้ยมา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 แดงแดงตีแดงตี แดงตีไม่มาแดงตีไม่มาผมว่าไปเบอร์ข้างในดีกว่าไป ไปเราไปซุยข้างในดีกว่าเรามันสายลุยอยู่แล้วไป หมื่นกะโหลกเราวัดไปเลยเราวัดใจไปเลยหมื่นกะโหลกมา เดี๋ยวรู้เลย จะหมู่หรือจ่าหรือจ่าหรือหมู่เรารู้เลยโอ้โหท่านผู้ชมเป็นลมเลยแบบนี้ โอ้โหสามหมุน สามหมุนแรกอย่างนี้ก็เจ็บดิ อือหือ พูดจริงพูดเล่นเออเอาหน่อยเว้ย เออเอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ขอสวยๆอือหือ โอ้โหท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นครับ ท้ายพายุหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะท้ายพายุหรือเปล่านะมา สองหมุนสุดท้ายเราดูเลยท้ายพายุว่าท้ายพายุเป็นไงโอ้โหเต็มฐานท่านผู้ชมเจ เออมาดิทีนี้เนี่ยเชี่ยวแล้วเชี่ยวแล้วมาดิเชี่ยวแล้วมาข้างหน้ามาสวยๆเลยชมพูอมชมพูมาอือหือ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นกับป่า โอ้โห อุ้ยป๋าไม่ไหวว่ะ ป๋าไปหกพันกะโหลกก่อนดีกว่าป๋าเริ่มแบบ จะซื้อเอาช็อกโกแลตละ ไป หกพันกะโหลกกันก่อนเลย เช็คระบบ อ่า มาดิมาดิ อ่าหือ มาโง่เฮงมาแล้วเปิดโง่เฮงแล้วไป ไป มาดิ สวยๆหน่อยสวยๆเออนั่นแน่นั่นแน่อะไรข้างหน้าอะไรเออโอ้โห ข้างหน้าอะไรล่ะข้างหน้าอะไรล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสามพันสามร้อยหกสิบกะโหลกอะครับท่านผู้ชม ไปกันต่อ บึงบังหน่อยบึงบังหน่อย อือหือ บึงบังหน่อยดิบึงบังหน่อยเซ่ อ่ามา เอาเลยอือหือบายท้ายพายุท้ายพายุขอหน่อยขอหน่อยช่วยป๋าหน่อยเถอะช่วยป๋าหน่อยเถอะขอร้องขอร้องขอร้องเลยขอร้องเลยป๋าเริ่มหัวเสียแล้วโอ้โห ทีนี้หัวเสียกว่าเดิมเลยกู ป๋าหมกเริ่มจะเซ็งแล้วนะ ป๋าหมกวัดเลยดีกว่า วัดเลยดีกว่ามา มาดิ มาดิสองพันกะโหลกไปดิอ่ามาดิ ชอบวัดอยู่แล้วชอบวัดอยู่แล้วอะไรข้างหน้ามาขอทำงานขอของอือหือ ของงามๆได้อะไรก็ไม่รู้นะ เออมาดิ มาดิมาดิมาดิ อะไรข้างหน้ามาสวยๆงามๆหน่อยโอ้โห ไม่เลยท่านผู้ชม จากสามหมื่นเจ็ดกะโหลกครับท่านผู้ชมดูดิ ดูดิดูมันดูดดิ ดูดเป็นปิงเลยนะมันดูดเป็นปิงเลยนะไม่มีอะไรเชื่อมเลยนะโอ้โหใครบอกไม่มีอะไรเชื่อมอ่ะมาดิมาดิมาดิโซเบอร์อ้าวอ้าวมีรุนมีรุน พูดจริงพูดเล่นพูดจริงพูดเล่นโอ้โห หนึ่งหมื่นแปดพันกะโหลกท่านผู้ชมผมกลับมามีชีวิตคืนชีพอีกแล้ว ชีวิตคืนชีพอีกครั้งหนึ่งมาดิของงามงามงามดิเต็มฐานดิท่านผู้ชมมาดิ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 ผมสายวัดอยู่แล้วสายวัดอยู่แล้วมาดิมาดิโอ้โหเต็มฐานท่านผู้ชม มา มาอีกอือหือ ดอกนี้ท่านผู้ชม เบอร์ชุดนี้เบอร์ชุดนี้พักเลยครับห้าหมื่นสามกะโหลกครับผมโหยข้างนอกเชี่ยวมากนะครับก็ฝากกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์กดคอมเมนต์มานะอยากให้เล่นเกมอะไรบอกป๋าบอกได้เลยนะป๋าบอกจะไปเที่ยวก่อน <laughs> เจอกันครับผม